สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับซ่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้กะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปู่สี่หกเนาะครับ ปูนาค งวดก่อนเลขถูกปูกับเขาสามตัวเลยเนาะครับ ผม มาติดตามดูโค้งสุดท้ายเนาะครับ แนวทางพารวยเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับ ผม นี่มากับเดือนสกาวกับช่องอะไรนะวาสนา พาโชค นำโชคเนาะครับเนาะ อันนี้ซ่องหยังนี่
เดือนสกาวค่ะ
ฮะ ซ่องซ่องซ่องหยัง
โอ้ยออกกับเฮากับว่ามวนๆเนี่ย เออ จะมาซ่องหยังซ่องหยัง
ซ่องหยังครับ
ซ่องเดือนสกาวค่ะ
มักตัวใดงวดนี้
เอาเจ้าแล้ว
สกาวก็เป็นคนเบาเหรียญเบาห่วงสิเนาะครับเนาะ ก็ บางเทียก็ขั้นเขียวอยู่ เอาเบิ่งเรียกอยู่เสาก็ปูก่อนเลยนี่เจ็ดห้าหกห้าเนาะครับหนึ่งสิงหาสองห้าหกห้าเนาะครับรวยไปพร้อมกันพรุ่งนี้
ตัวเลข
ผู้ใดจมให้ผัวบดถือเรียกเด้อครับเนาะ
เดี๋ยวรอปูก่อนค่ะ ปูทำพิธีอยู่
เอา ระหว่างรอปูมาเบิ่ง
สั่งครีม
ศาลปูนาคแม่ตะเคียนนำกันเนาะครับ
แคลเซียม ศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าเก้าเก้าหกสอง สี่หก
เอฟซี
เอามาดูมาฟังกันเด้อค่ะเด้อ
ปูสี่หกค่ะปูสี่หกตามมาจากอากาศ
ลูกศิษย์เพิ่นมา
เดินทางมาจากอากาศอำนวยเนาะครับเนาะ
เห็นตัวจริงมันสวยป่ะค่ะ
สวยแต่ในคลิปเรา
อ้วนป่ะ
ในคลิปเราอ้วนตัวจริงเราบ่อ้วน
ในคลิปอ้วนแห้งฮะ ผู้ใดท้ายเขาก็อ้วนมาสั่นว่าเบิ่งตัวจริงเขา
ทักในเดือนสกาวเนาะค่ะเนาะ
คุณสเลนเดอร์เขาสั่น
เอฟซีเพิ่นพอดีค่ะ
ปรับกล้องเอาตัว
เปลี่ยนบ่แม่นแล้วไอ้ท้ายเขาก็ท้ายแต่เขาอ่อนผู้ให้ให้ไหม
สเลนเดอร์ เพิ่นว่าสเลนเดอร์มันสิเป็นสไลเดอร์แล้วนี่
เฮ้ยให้ย่องเจ้าของเนี่ยบังได้ย่องเนาะฮะเนาะ
เอฟ ซี กำลัง
มี
อ่าครับ
จะมาจุดธูปเนาะค่ะเนาะ
โศกแล้วเงินบ่ค่ะ ถือเลข ถือเลขบ่ค่ะ บอกถือเท่าไหร่ค่ะ
ก็ได้อยู่ ได้อยู่หักก็ได้เต็มเข้าโกง
โอ้แต่ธรรมดาธรรมดาเลยล่ะเจ้ามือยังมาโกงเขาเด้อบุนี่
โกงให้แล้ว
ใจให้เจ้ามืออยู่
เลยมาหาปูหั่นแหละปูแล้วเพิ่นสิเฮ็ดให้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ปูเคาะหัว
ถือเขาเนี่ยเขาเนี่ยเขามาถือกินเอากินเอาเนี่ยมาถือว่าโกงเขาเดี๋ยวเถอะเจ้ามือนี่ อืม สั่งเลย
ศาลปูนาคเขาเนาะครับเนาะ
นะฮะก็ถือ
ศาลแม่ตะเคียนเนาะครับผม
มันก็ถือ
แม่ตะเคียนพิมพาบอก
ค่ะแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนพิมพ์ผ้า
แม่ตะเคียนพิมพ์
มันจะรอบหรอคะนี่
รอบที่สองเหรอคะ
รอบที่สองแล้ว โอ้เป็นแต่โชคดีอยู่
เอา
บอกมาแสดงว่าไปน้ำปูเรื่อยๆ
รอรอสักวันบัว
แสนห้า
อ่าครับขอไปเบิ่งปูน้ำกันเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายครับผม
เจ็ดหกโอ้ซื้อเลย อย่าบ่ซื้อให้บ่ซื้อก็สร้างซื้อแล้ว
สี่ เจ็ด หก
นี่
แล้วก็เจ็ด
ใช่
เจ็ดห้าหกห้าคือเอา
เจ็ดห้าหกห้า
สองตัว
เจ็ดห้า
สองตัวว่าเออสองตัวว่าเปลี่ยนคือเขา
หกห้า
หก ห้า
เขียนตรงซื้อก็งามแน่สายฟ้า
ไม่เท่านั้น เอองามซ้
โอ้ยก็งามซ้ำสายฟ้านี่ล่ะ
เขียนซื้อปูน้ำแน่เขียนซื้อปูน้ำแน่
ำเอองามซ้ำนั่นล่ะ
ก็งามซ้ำสายฟ้านี่ล่ะ
ผู้ที่สร้างกำแพงผู้ก็หานั่งกำแพงล่ะ
อืม ค่ะ อืมโอ้สี่เจ็ดหกนี่งามดิปู ดูซื้อแล้ว เจ็ดหกเจ็ดเก้านะ บ่ให้พลาดซื้อทุกตัวเดือนสกาว
เออ บ่พลาดดอกได้อยู่ดอก
สายฟ้าแห่งว่าซื้อเป็นหางว่าวผมเลขผมบ่รู้เนาะเฮาก็บ่รู้เนาะปูเนาะ
ได้อยู่ดอกอืม
ค่ะ
เรียกงามอยู่เรียกปูนะ
พอได้พอได้พอได้สร้างซอยกันอยู่ดอก
เนาะสาธุ
พอได้มีโชคมีมันก็มา
อ่าครับผู้ใดมีโศกมีลาภก็มาสั่งกระแพงซอยปูสี่หกเนาะครับเนาะ
กำแพงซอยกัน
สั่งเป็นเกาะกันเฮาไว้
อืม
แล้วเจ้ากัน เมียนอกเมียหน้าก็โทรมาแล้วก็จะก็สิซอยอยู่
นั่นสั่นแล้ว
แต่ว่ามันมันบ่ซื้อมันบ่ซื้อเลขก็สิซอยเขาแล้วปู่ว่าซั่นเขาเจ้าว่า
แม่นส่วนมากก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะปู่
เออเขาเจ้าโทรมาถามอยู่ เขาเจ้าสิซอยอยู่ว่าซั่น
เขาเจ้าก็จะเก็บอยากสร้างคือกัน
เขาเจ้าอยากสร้างวัดสร้างว่ากันเนาะอืมสะสมบุญไว้บุญบารมี
สะสมบุญ ค่ะ
อันนี้สงมันหลายได้สั่งกำแพงนี่
อ่า
เกาะแก้ว
เนาะก็เป็นกอแก้วอ้อมเจ้าของเนาะอืมอ้อมร่างกายไว้ไปไสมาไสมาก็มีกอมันยังไว้
กัน
หยอดไหเหรอ
หยอดไหบ่ค่ะโอ้
หยอดไหดูหยอดไห
เอามัน
มีไหให้หยอดพร้อมเดะค่ะ
หยอดจังได๋ไปเอาอยู่ขันเพิ่น
อ๋อก็หยอดไฮโซ่เลยเหรอเนาะนี่ โอ้ให้ให้เงินให้ทองเด้อเอาร่ำรวย
ไหเงินไหทองค่ะ
อืมนี่ล่ะก็ มีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
บ่มีหลายเลขเลขเออเป็นแนวทางเลขเลขสามตัวหางเดียว
แนวทางปูสี่หกเนาะครับผมเนาะ โค้งสุดท้ายเนาะครับ สามตัวก็มีสี่เจ็ดหก สองตัวก็มีเจ็ดห้า
ใคร ปู
หกห้าเนาะครับผม
รวยยังไง
โอ้ยศูนย์ห้าเต็มเต็ม
ค่ะศูนย์ห้าเต็มเต็มเลย
งวดที่แล้วบ่คะ
เรียนแตะโดนแล้วนี่หังบ่พันว่าซื่อเด้
แม่นบ่ปูสี่เจ็ดหกเด้โอ้งามอยู่ดิ
แต่ที่แรกถ้าพร้อมกันพุ่นละ
ค่ะ
ทางพันทางพันว่าซื่อ
บ่ทันได้ปล่อยมาปล่อยหมื่นสุดท้ายเนาะ
เออ
วันนี้วันที่สามสิบ
สามสิบ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดวันอาทิตย์
พรุ่งนี้วันจันทร์หวยออก
อืมครบ
เรามั่มรวยๆค่ะ
เออโคมสุดท้ายเนาะ นั่นล่ะ ซื้อเอาบ่ได้ซื้อบ่ได้ได้ละส่งมาแล้วก็มาเฮ็ดซอยกันซอยเฮ็ดซอยสร้างนำวัดนำวา
ค่ะ ค่ะ
ได้บุญได้กุศลมา
ค่ะ
ผู้ใดมีโชคมีลาภก็มาสร้างกำแพงช่วยกันเนาะค่ะเนาะ
เออ หมายเลขหมายเลขก็เดือน
พัด
เดี๋ยวให้เดือนเดี๋ยวให้เดือนจะก้าวขึ้นไปกันดอก
หมายเลข
ค่ะ
เขียนหมายเลข เลขที่บัญชีหน่อยค่ะ
อืมให้สายไฟเขียนรถ
สี่สี่ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดตรงนั้น
สี่สี่ศูนย์
ย้ำมาอีกย้ำมาอีกย้ำไปทั้งทั้งตรงนั้นล่ะย้ำมาอีก ย้ำมาพี่
แล้วมาที่
โอ้ย
<laughs>
สี่สี่ศูนย์ศูนย์ สามเก้าสาม แปดศูนย์หนึ่งกรุงไทย
กรุงไทย
นั่นแหละเออนั่นแหละ
นี่ล่ะตามกำลังศรัทธาล่ะ
พระเจเด็จประพัสโลเขียนข้างล่าง เจเด็จ สระเอจอจานดอเด็กเป็นตัวเลขแปดแล้วก็จอจานดอเด็ก เลขแปดจอจาน
ฮะฮะแล้วหมอมันขึ้นภาษาอังกฤษเด้
ปอปลาพอพึ่ง เอ้ยพอแมนปอปลาพอ สำเภาสอเสือสอเสือรอเรือสระโอ อืมบางมองก็คือภาษาอังกฤษที่กัน
เออนั่นล่ะ
นะคะเนาะมันก็ไม่ได้ถือ
แล้วคนเขาก็โทรมาถาม
ค่ะ
มันภาษาอังกฤษตัวได้แน่ปู่เพิ่นว่า
เลข
ค่ะ
อืม
ที่บัญชีถือมันสิขึ้นเนาะ
อืม เออมันก็ขึ้นเองดอกเพิ่นว่า
ค่ะ เนาะ
อืม
นี่ล่ะตามกำลัง
บางคน
อ่ะครับ
ศรัทธาล่ะ
ฝาก
ตามกำลังศรัทธาเนาะค่ะเนาะ
ผู้ละห้าบาท ผู้ละห้าบาทสิบบาทไปซั่นล่ะ
ห้าบาทสิบบาทสร้างกำแพงด้วยกันเนาะค่ะเนาะ
อืมซอยซอยสร้างกำแพง
อืมสร้างกำแพง
ครับแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
อ่า
เพื่อบ่
แต่ส่วน
แคปหน้าจอนะคะ
เป็นการคลาดเคลื่อน
ส่วนแนวส่วน
เนาะค่ะ
แนวทางโชคลาภเนาะครับผม
แนวทางก็มีเท่านี้ล่ะ มีมีสาม
แนวทางโค้งสุดท้ายของปู่สี่หก
โอ้ปูก็ให้หน่อยโตเนาะ
เอาก็มีเท่านี้
เนาะค่ะเนาะ
ปู่ก็เห็นแต่ที่แรกวันนี้ปู่บ่ทันว่าจังซี่เด้
ค่ะ
ปู่มาแต่มาสิว่าว่ามื้อนี้คันมามามื้อนี้ก็คือแล้ว
ค่ะ
อืมตามถ้าบ่มามื้อนี้ก็บ่ได้เลขตัวนี้อะ
มามามา
บ่
เนาะ
เนาะค่ะเนาะ
อืม
อืม
ปู่ก็ให้ปู่ก็เขียนไว้ได้สองตัวอยู่หั่น
ค่ะ
อืม วงกลมไว้ในสายฟ้า
เจ็ดหารถบ่ปู
วงกลมเจ็ดห้า
ผมมักน้ำปูอยู่เจ็ดหางวดนี้
เอามาก็เอาตัวได้แล้วก็มาซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะ
น่ะ
ค่ะ
อ่า อืม
เจ็ดห้าเนาะปู
อืม ย้ายไปหารอทางกำแพงเนาะ
วงกลมเน้นเห็นเนาะครับเนาะ
อืมเมื่อหันก็ไปหารอกำแพงนี่มาหันก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
เริ่มเริ่มสร้างบ่ครับปูครับ
ยังเพราะว่ามันนั่นไอ้มันฝน
หน้าฝนอยู่
ฝนนั่นงดจังหน่อยอืม
ค่ะ ช่วงนี้ยังไม่สร้างอะไรไม่ได้หรอกมันหน้าฝนอยู่
ก็ก็จะเริ่มเออก็จะเริ่มว่าก็เจ้าก็ว่าเดือนหน้านี่ละ
สิออกพรรษา
เมียนออกพรรษาเบิดปุ่น
ออกพรรษาแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
อืมก็เจ้าว่าเดือนหน้าแล้วที่ทำเคลียร์พื้นที่ซะก่อนนะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเคลียร์พื้นที่ซะก่อน
เอาแคปหน้าจอไปนะคะนะสี่เจ็ดหกเจ็ดห้าหกห้าวงกลมไปที่เจ็ดห้า
อืม
ใครอยากร่วมสร้างสะพาน บุญนะคะสร้างกำแพงนะคะได้บุญเยอะนะคะสี่สี่ศูนย์ศูนย์สามเก้าสามแปดศูนย์หนึ่งกรุงไทยพระเจดีย์ประพัสโลนะคะโค้งสุดท้ายปู่สี่หก งวดนี้ปู่ก็ ออกบอกปากเองเลยนะคะว่าสี่เจ็ดหกอ่ะ
<laughs>
ทางยมยมใส่รถนะคะเนาะ
เอามาหันก็ยังอันหาศูนย์สี่สี่สี่หาบ่
ค่ะ
<laughs>
เนาะ ถูกไหมไว้น้ำกันด้วย
อ่าครับแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม
อ่า
อ่ะมันมาน้ำกันนะครับท่านผู้ชม
เพื่อบ่เป็นการคลาดเคลื่อนแนวทางโชคลาภงวด
โซ่โซ่โซ่วันมาทุกทุกคนเด้อ เอฟซี
สาธุ
เอ้ย
สาธุค่ะ
หนึ่งสิงหาสองห้าหกห้าครับผม
อ่ะครับท่านผู้ชม
เอา
เอา
เดี๋ยวมาเบิ่งกัน
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ไปเบิ่งไปเบิ่งทูตน้ำมัน
ไปเบิ่งถูกน้ำเพิ่นดูเพิ่นจุดแล้วไป
เลขธูปเพิ่นจุดธูปนำเนาะครับผมเนาะ
เพราะว่านั่นเออ
ไปเบิ่งนำกันเนาะครับผม
ญาติโยมเขาเจ้ามาหาเขาเจ้าเลยจุดธูป
ญาติโยมเพิ่นมาจุดธูปได้ตัวใดคะ
แล้ว
เพิ่งเรียกอยู่เสากับเจ็ด ห้าหกห้าเนาะครับผม
ตัวเก้านะ
ผู้มักเหล็กเหล็กเหล็กมัก คือเลขมาเดือดเราเลขมังหาไม่เหมือนมังหา
อืม
เพิ่นมาสองรอบแล้วมารอบนั้นก็เห็นทะเบียนรถเพิ่นหกหนึ่งอยู่ด้วย นะฮะ
เอาขอให้โต
มารอเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะครับเนาะ
เว็บหรือมาเคยมาดีเว็บ
ใกล้ๆกัน
เสียงตะเคียนนะคะ
มาแต่ ปู่สี่
เจ้าอยู่บ้าน
ยูยูนมันบาดบาดมงบาด ถ้าห้องเขามาเนี่ยเหรอ
มาแต่ว่า ปู่สี่ศูนย์
ทำเขาว่าเราบอกคุณเขาว่าเรา
เป็นต้นจาก เอาเอาปลาตองมาให้
บอก เราหันเก่ามาบ่ รู้ได้เมียอยู่ดิ ป่าตัวนี้นะบอก
เอาแต่เอาแต่ท้อง
นั่นละนั่นละอันนี้เงี้ยเป็นแบนนะลูกก็ได้อยู่ดิเหมือนกัน ว่าเอามาบอดี้กินเอา เป็ดคนหนึ่ง
คือ หัวเหลี่ยมแหลม
เริ่มแรมเป็นหนึ่งบ่
จากไหนจากหนึ่งหรือสี่ มันหัวเหลี่ยม
สี่เนี่ยเนาะมันมีโศกออกมาอยู่ ไง
รถเห็นมาเจ้าจังขึ้นไปดีไปคืออวดไป
บ่บ่ลูกกันซุ่มเก้านี่
บ่หุ่นพอดีอันนี้นะก็บ่ได้
ใครเข้าสั่นกองคนมันอ้วนมันบวบ
อันนี้พอดีนะหุ่นแล้วพอดีแบบ
ได้จากนั้นแต่เขาใส่เขาใส่ซุ่มไงที่เสือกใส่ปลาทูใช่ไหม ใส่ปลาทูมันก็เลยเป็นดูเป็นเรื่องสะโพกมันไงน้ำมันก็เลยเป็นทาง
ก็ก็เลขสี่
มัน
แม่นบ่
ไป
เลขหนึ่ง
ว่าคน
มันระเบิดหลายคือเลขสี่
ไปทางนี้บ่
แต่ถ้ามันไปรับรับมันจะเป็นขี้ตมไหม หนูยังหามองดีเขายันรถหนูมันเปียก
ได้
ทางก็ไปโอ้มันโมเมนต์นี่มันเป็นขี้ตมแห้งอยู่เนาะ
อยู่ไส
ผู้จันหอมเนี่ย
โอ้ยมันต้มเป็นบักเหย้าเนาะปลาย่างนะ
มันเป็นปลายางนะ แต่ว่ามันไปได้อยู่คนอื่นก็ไปอยู่แต่ว่ามันมีทางเขาเก็บอยู่เข้าไปมันไปเขาไว้หลายหมอง เนี่ยเธอเมื่อคืนฝนตกแห้ง
ออกไปทางนี้บ่
มาแล้วบ่ตัวที่สอง
ไปทางนั้น
หน่อยเดียว
ผู้ที่สูงเขาเดียวทางนี้นะ
เนาะ
เขาเลยตรงไปทางไปผู้หาเจ็ดแปดมอก็จะฮอดผู้หาเจ็ดแปดมันจะมีทางเลี้ยวลงหันอยู่หนูนี่จับ
เบิ่งหัวน่าจะเป็นซีเนาะค่ะ
เจ็ดแปด เรื่องบ่เคยได้
หนูก็ไปแต่ว่าไปก่อนจะไปฮอดเพื่อนกับเลี้ยวลงไปทาง
หา
แม่นบ่
ก็นั่นถึงเลขสี่
อืม
ว่าสิพาเขาขึ้นไปอยู่
ไปนั่นเสียงนี่แล้วเนาะ
เช็คอินไปหลด มันจะพาเขาทางไหน
เลขสี่แล้ว
แต่หนูยังหลง
เหรอ
ว่าได้ไปดู
แต่พ่อ
ไปสบายเข้ามา
ลืมไปอยู่แล้ว
มาลุ้นเลขก่อน แล้วทายไปก่อน
ไปไปทีนี่แหละครับ
เอาครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม อ่าแคปหน้าจอไว้ครับผม โค้งสุดท้ายปูสี่หกเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผมขอบคุณครับ